เรื่องดีๆที่บ้านฉัน ปีที่2ชุมชนบ้านดงกระทงยาม ตอนชาวไทยพวน พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยพวน บ้านดงกระทงยาม ที่นี่เก็บรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตของชาวไทยพวนไว้ค่ะ ชุมชนบ้านดงกระทงยาม เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวพวนที่อพยพจากลุ่มน้ำพวน แขวงเชียงขวาง ประเทศลาว มาอาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำปราจีน คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และจักสานตะกร้อตะแกรงในยามที่ว่างจากการทำไร่ไถนาค่ะ จนกลายเป็นของขึ้นชื่อประจำชุมชนมากกว่า 80 ปีแล้วค่ะ ชาวไทยพวนจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อให้ครอบครัวมีความอบอุ่น มีความสุข ครอบครัวก็จะไม่แตกแยกกันไปไกล นี่คือเรื่องดีๆที่บ้านฉันแห่งชุมชนบ้านดงกระทงยาม สนใจเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย